สำหรับ tutorial ตัวนี้นะครับ เราจะมา ตกแต่งรายละเอียดภาพ ให้มีลักษณะสไตล์ที่เขาเรียกว่า Life นะครับ ซึ่งภาพในสไตล์ Life เนี่ยมันจะทำให้ ภาพดูดุดัน ดูน่าเกรงขามอะไรพวกนี้นะครับ จากโทนสีและก็ ริ้วรอยบนนะครับบนใบหน้าหรือริ้วรอยบนภาพที่มันชัดเจนขึ้น มันจะทำให้ ภาพเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครที่เคยดูหนังเรื่อง สามร้อย นะครับ อาจจะพอนึกภาพออกนะครับ โทนสีภาพก็จะเป็นลักษณะในหนังเรื่องนี้นะครับผม นี่คือ อภาพเปรียบเทียบนะครับก่อนหลัง แต่งนะครับ นี่คือรูปสำเร็จนะครับ รายละเอียดก็จะ มีเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะดูดุมากขึ้นนะครับ กลับมาดูนะครับ จากภาพถ่ายปกตินะครับ เป็นภาพนี้นะครับผม เราก็ปรับปรุงนะครับ โทนสีแล้วก็ ปรับแต่งภาพให้ดู ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะเรา ลองมาทำมันเลยดีกว่านะครับ ผมขอลบนะครับ ไอ layer ที่อยู่ด้านบนนี้ออกไปก่อนนะครับ กลับมาทำงานกับ ภาพปัจจุบันของเรานะครับผม เมื่อได้ภาพถ่ายอย่างนี้นะครับผมให้กดปุ่ม Control J บนคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อสำเนานะครับภาพใน layer ใหม่ขึ้นมา จากนั้น ให้ คลิกเมนูฟิลเตอร์นะครับ เลือกคำสั่ง Stylist และเลือกคำสั่ง Diffuse นะครับ ตรงนี้เราจะมาสร้างลายเส้นริ้วรอยนะครับของนายแบบขึ้นมานะครับ เลือก Anisotropic นะครับ คลิกปุ่มโอเค นะครับผม ทีนี้นะครับ เราจะเห็นว่า จากภาพต้นฉบับนะครับ ที่มีลักษณะ ปกติอย่างนี้นะครับ ให้มาเป็นลักษณะ ที่มีลายเส้นอย่างนี้ ดูน่าพลิ้วๆนะครับ ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นเราจะไปปรุงนะครับ ปรับปรุงสีของภาพนิดนึงนะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ย เราจะคลิกที่ปุ่ม Adjustment Layer นะครับ คลิกคำสั่ง Black and White นะจะได้เป็นภาพสีขาวดำขึ้นมานะครับ จากนั้นตรง Preset ตรงนี้เนี่ย ผมต้องการให้มัน มี Contrast ของอความเข้มนะครับของภาพมากขึ้น ผมเลือกเป็นนะครับ เป็น High Contrast Blue Filter นะครับ ภาพตรงความเข้มบนใบหน้าจะเกิดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ตรง normal เนี่ย blending เนี่ย ผมเลือกเป็น soft light นะ จะเห็นว่านะครับหลัง ใช้คำสั่ง black and white แล้วก็ blend blend ไปแล้วเนี่ย ภาพก็จะมีความเข้มขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับยังไม่พอนะเราต้องไปปรับกันต่อนะครับ ไปที่ adjustment layer นะครับ เลือกเป็น bright contrast นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมต้องการให้มันเข้มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ contrast ก็อยากให้มัน ชัดเจนขึ้นนิดหนึ่งระหว่างแสงเงาแล้วก็ แสงที่เข้ามาแล้วก็เงาตกกระทบนะครับ มันจะได้เห็นริ้วรอยของภาพมาก มันจะได้แยกชัดเจนระหว่างริ้วรอยนะครับ บนภาพเนี่ยขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ คลิกคำสั่ง adjustment อ่าคลิกปุ่ม adjustment layer นะครับ เลือกคำสั่งเป็น color balance นะครับ ตรง color balance เนี่ยเราจะปรับ แต่งสีนะครับของภาพนะครับ ให้มันออกโทนหนังมากขึ้นนะครับ จริงๆตรงนี้ตรงนี้ก็ใครชอบโทนสีไหนก็ ลองเลื่อนดูนะครับ ผมอิง หนังเรื่องสามร้อยเป็นหลักแล้วกันนะครับผมก็ อยากให้มันเข้มๆแล้วก็ออกโทนน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าโอเคเข้มๆโทนน้ำตาลแดงประมาณนี้นะครับ ยังไม่พอแค่นี้ครับ ให้กดปุ่ม Control Shift Alternate E นะครับ สร้างภาพใน layer ใหม่ด้านบนนะครับ จากนั้นไปที่เมนู Filter Other แล้วก็ High Pass นะครับ ค่าตรงนี้นะครับผมเลือกเป็นสองนะครับ เพื่อให้ ลาย พยายามให้ลายเส้นของเราเนี่ยมีความคมมากที่สุดนะครับคือถ้าหนึ่งเนี่ย มันจะบางไปนะครับ ในรูปสำหรับรูปนี้เนี่ยผมใช้สองเนี่ยกำลังเหมาะถ้าสามก็จะหนาไป ความคมคมของภาพก็ของเส้นขอบเนี่ยก็ก็ไม่มีนะครับ เมื่อได้เส้นที่คมลักษณะนี้แล้วนะครับก็ให้คลิกปุ่มโอเคนะครับ จากนั้น ใช้คำสั่ง Soft Light นะครับ Blending Mode Blending Mode ของ layer นี้เป็น Soft Light จะเห็นว่าภาพเรามีความคมชัดมากขึ้นนะครับ คลิกเครื่องมือ Burn Tool ก่อนนะครับ เราจะ เพิ่มนะครับความเข้มให้กับภาพนะครับ ให้แดกเมาส์ระบายตรงที่ เป็น บริเวณที่เป็นเงาเข้มเข้มของภาพนะครับ ตรงไหนที่เราอยากให้มันเข้มนะครับเราก็แตะเมาส์คลิก ไปบริเวณนั้นเลยนะครับผม สำหรับรายละเอียดตรงไหนที่เราต้องการจะเน้นนะครับก็พยายาม ลดหัวแปรงลงนะครับแล้วก็ ระบายนะครับเน้นเข้าไปนะครับ จะทำให้รายละเอียดส่วนนั้นนะครับมีความชัดเจนขึ้นมา หลังจากที่ลงแสงลงเงาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่เครื่องมือ Dot Tool นะครับเราจะเพิ่มส่วนที่เป็นแสงกันบ้างนะครับ ระบายตรงที่เราอยากต้องการให้มันมีความสว่างในภาพนะครับ ตรงนี้นี่ถ้าใครมีเมาส์ปากกาอยู่นะครับ ก็ จะทำให้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับผม แต่ว่า ใช่ว่าเมาส์จะทำงานไม่ได้นะครับ วันนี้ผมก็ ใช้เมาส์อยู่นะครับ จริงๆ ผมต้องการเก็บตรงเส้นผมนิดนึงนะครับผมให้มันเห็นว่ามีไฮไลท์เกิดขึ้นมาบนเส้นเส้นผมนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ให้คลิก ปุ่ม Create New Layer อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ ใช้สีดำนะครับ คลิกเครื่องมือ Paint Bucket Tool นะครับ เทสีดำเข้าไป ครับ จากนั้นให้เลือกเป็น Soft Light นะครับ แล้วก็ ใช้นะครับ ให้คลิกไปที่ยางลบนะครับ ปรับนะครับ เลือกเป็นขอบฟุ้งนะครับยางลบ ปรับหัวแปรงให้ใหญ่นะครับ แล้วก็ คลิกนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ตอนนี้มาดูเปรียบเทียบนะครับ กดปุ่ม Alternate บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็คลิกที่ภาพต้นฉบับนะครับ คลิกอีกครั้งนะครับ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ภาพก่อนและหลัง การปรับแต่งนะครับ โอเคนะครับ tutorial นี้ก็ขอให้สนุกนะครับผม